ช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่กับทางช่อง เจ็ด เอช ดี อยู่ครับแล้วก็รายการมีรายการรถครับ
ครับ
ชื่อ Motor Channel ที่ทำอยู่ on air ทุกวันพุธนะครับห้าทุ่มยี่สิบห้าครับ
อืม
แล้วก็จะมีทางออนไลน์ด้วย รายการรถก็จะมีของ Target Car Center อีกรายการหนึ่งด้วยครับ ที่เป็นแบบแบรนด์รถซุปเปอร์คาร์เลย
อ๋อ
ครับ นอกจากนั้นก็จะมีรายการธุรกิจครับ ชื่อรายการติดลมบน อันเนี้ยคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจที่น่าสนใจครับ เราก็จะเอาผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จครับมาพูดคุยกัน จะมี tip and trick ด้วยว่าทำยังไงเขาถึงมีวันนี้ได้ทำยังไงเขาถึงติดลมบนได้ครับ
จ้ะ เออทำไมถึงเป็นรายการแนวๆแบบว่าค่อนข้าง business กับเป็นทาง car ไปด้วยความที่เราเป็นคนชอบรถอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็อย่างที่เราทราบกันว่าวงการละครเนาะมันอาจจะเงียบลงในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา
อืม
คราวนี้เราก็มานั่งคุยกับผู้ใหญ่ในช่อง คุยกับเพื่อนๆ คุยกับตัวเราเอง คนรอบข้างว่าเอ้ยเราจะปรับตัวยังไงให้ทันกับยุคสมัยนี้ครับ เราก็เลยมาลงที่ว่าอะไรที่เราเป็นจุดสนใจของเราความชอบของเรา
ค่ะ
passion ของเราอยู่ตรงไหน แล้วเราก็เลือกที่จะไปโฟกัส แล้วก็ใช้ความเป็นนักแสดงของเราไปต่อยอดในส่วนนั้น ก็เลยเกิดรายการพอดแคสต์ชื่อติดลมบน รวมถึงรายการรถยนต์ด้วยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วย ที่พาผมไปรู้จักกับรายการ Motor Channel ก็เริ่มเข้ามาในวงการยานยนต์มากขึ้น ยิ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วมีโอกาสได้ไปทำงานด้วยครับ
จ้ะ
มันก็เลยแบบเป็น passion และอินกับสิ่งนั้นไปเลยครับ ก็คือทุกครั้งที่จะได้รีวิวรถคันใหม่เราได้ทำการบ้านก่อน
อ๋อ ค่ะ
ได้ไปลองและได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคุณผู้ชมด้วยว่าเอ้ยรถที่เราใช้อยู่นี่เป็นอะไรยังไง แล้วก็ที่สำคัญผมพยายามจะ
อืม
อ่า honest คือซื่อสัตย์กับผู้บริโภคมากที่สุด จุดที่ดีจุดแข็งของแต่ละอย่างในการรีวิวก็อยากจะแสดงออกมา แต่ข้อด้อยก็เลือกที่จะพูดเหมือนบอกเหมือนกัน ให้คนได้รู้ข้อควรระวังไงครับ
แปลว่าเราก็มีการปรับตัวเหมือนกันในช่วงนี้ที่แบบอะไรก็ไม่แน่นอนใช่ไหม
ปรับตัว ถูกต้องครับ มีการปรับตัวโลกทุกวันนี้ก็แบบหมุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
จ้ะ
สำคัญมากที่เราต้อง adapt ให้ทัน ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันครับ แล้วก็เราโทษ ทุกอย่างไม่ได้ฝนฟ้าอากาศ
เออ
พยายามมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้แล้วก็ปรับตัวเองครับ คงอาจจะไม่ได้ สวยงามหรือว่าหิวโหยเออหรือว่าแบบหอมหวานเหมือนกับเมื่อก่อนเนาะแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเองเพื่อความอยู่รอด
เออ
แล้วก็ทุกวันครับเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้ว เป็นการเรียนรู้ครับ
แฟนๆมีแบบตกใจว่าอุ๊ยพอเราเข้าสู่วงการหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะมีงานละครหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ยังมีคนถามครับก็ไม่ได้หายนะครับ
อืม
ก็ยังมีสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี อยู่ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับวาระและโอกาสความเหมาะสมอย่างเงี้ยครับ แต่ว่างานบันเทิงของเรา การที่เราได้ออกมาอยู่หน้ากล้อง หรือแม้กระทั่งงานหลังบ้าน ที่ได้เตรียมตัวจะรีวิวรถนู่นนี่นั่นทำรายการนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นความสุขของฝุ่นเสมอ มันเป็นการที่ฝุ่นได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยครับ ก็มีพลัง
ครับ
และก็คนดูคือกำลังใจที่เราหายเหนื่อยครับ
ก็คือ part งานตอนนี้ happy
happy ครับ happy มาก
แล้ว part การเรียนเป็นไงบ้างเห็นว่าช่วงนี้
ครับก็กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มจรนะครับ
หนักเลย
ก็ใกล้จะจบแล้วเรียนมาประมาณสองปีเต็มๆก็อยู่ในช่วงแบบปลายๆแล้วระหว่างทำดุษฎีบัณฑิตส่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าจะเป็นของขวัญถ้าเรียนจบนะเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ หนักหนักไหมครับเพราะว่าการเรียนปริญญาเอกด้วยอะไรด้วยแล้วก็ทำงานควบคู่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ อ่ามันจะไม่หนักในเรื่องของวิชาการเหมือนตอนปริญญาตรีปริญญาโทครับโดยเฉพาะฝุ่นเรียนวิศวะมาโดยตลอด
ครับ อืม
ปริญญาเอกเนี่ยเป็นการบริหารเวลาเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็รวมถึงบริหารเพื่อนร่วมคลาสครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้แบบมีคนทุกคนมีอาชีพมีงานประจำกันอยู่แล้วครับ
อืม
การที่มาทำตรงนี้คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อมีเป้าหมายสิ่งเดียวกันอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการเรียนรู้แบบใหม่ว่า เอ้ย แต่ว่ามันเอาไปยุกไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้มากขึ้น คือโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้อยู่แค่ในเอกสารและก็ในทฤษฎี ความเป็นจริงคือมันต้องมี soft skill มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพูดคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อ่าแต่เรามี mission เดียวกันคือความสำเร็จคือเรียนให้จบ
ครับ
ใครไม่จบใครอ่อนแอเรื่องไหนก็มาช่วยเติมซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าปริญญาเอกก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดถูกไหม
อ่าใช่ครับฝุ่นว่าความยากง่ายเนี่ยมันอาจจะวัดชี้วัดได้ยาก
อืม
แต่ว่าในมุมมองของฝุ่นถ้าเรามีความตั้งใจเนาะแล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับอ่าความยากมันก็จะลดหายลงไปได้ครับถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจผมว่ามันผ่านไปได้แหละฝุ่นอะถ้าเรียนคนเดียวนะยังไงก็ไม่จบ
อืม ครับ
แต่ที่พอถูๆไถๆจนเกือบจะจบได้เนี่ยก็เพราะว่ามีเพื่อนครับ
อืมแปลว่าเราก็จัดสรรเวลาทุกอย่างลงตัวงานกับเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สำคัญมากครับในวันที่แบบทุกวันนี้เราทำงานเยอะๆแต่ละรายการอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการจัดการรวมถึงเทคโนโลยี เอ ไอ นู่นนี่นั่นน่ะมันช่วยให้เราจัดการอะไรได้เร็วขึ้น ก็สำคัญที่เราเปลี่ยนว่าเราจะไปเอาแรงไปลงเอาเวลาไปลงกับงาน detail เยอะๆมาเขียนเรียงความอะไรนานๆอย่างเงี้ยเราใช้ เอ ไอ ช่วย แต่เราเอาเวลามาจัดการบริหารเวลาของเราเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับ
ครับ แล้ว นานไหมคะอีกนานประมาณช่วงไหนเราถึงจะได้ จบดีกรี
คิดว่า อ่าไม่น่าจะเกินปีนี้ครับ จริงๆคาดหวังว่าจะ
อา
สองสาม เดือนนี้ด้วยซ้ำแต่ก็ขึ้นอยู่กับคณะอาจารย์นะครับ
อืม
ว่าเขาจะอนุญาตขนาดไหนครับก็ต้องมีสอบ defense มีการป้องป้องกันดุษฎีบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็เตรียมตัวรับ
เตรียมครับรองรับ
เตรียมรับสำเร็จ
อยากให้ของขวัญชิ้นนี้กับคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างคะกับ สิ่งที่เราใกล้จะสำเร็จแล้ว
คุณพ่อคุณแม่จริงๆก็คอย support ทุกสิ่งที่ฝุ่นชอบนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เรียนจบรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการพยายามให้เวลาและให้ความสุข พยายามมี quality time moment ดีๆกับท่านครับเพราะท่านก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็โดยรวมเขา support ในทุกอย่างที่ฝุ่นตัดสินใจก็ต้องขอขอบคุณด้วยจริง ๆ ที่มีวันนี้รวมถึงทุกๆอย่างเลยก็เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับคอยอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหันหลังไปคุณพ่อคุณแม่คอยอยู่และ support เรา วันที่เราเหนื่อยล้าที่สุด ไม่ต้องพูดอะไรกลับไปบ้านแค่ขับรถกลับไปบ้าน คือฝุ่นแยกมาอยู่บ้านตัวเอง
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งขับรถไปกลับไปบ้าน คุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวไข่เจียวให้เรากินกับข้าวสวยนี่คือ เหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้วมีพลังกลับมาสู้ต่ออีกครั้งหนึ่ง
หายเหนื่อยแล้ว อืมแล้วเร็วๆนี้จะมีงานละครให้แฟนๆได้ชื่นใจไหมคะ
ครับ อันนี้ก็อยู่ที่พูดคุยกับช่องอยู่ครับ แต่ยังไงได้เจอกันทางช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอนก็คือทางรายการครับ ส่วนเรื่องละครหรือจะเป็นซีรีส์หรือจะเป็น part บันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อ่าอันนี้อยู่ความเหมาะสมของทางช่องแล้วกันครับ
อ่าเราติดตามกันต่อไป
เราติดตามกันต่อไปครับ
เจอกันอีกทีวันรับปริญญาเลยแล้วกัน
โอเคครับ หรือเร็วกว่านั้นก็ได้ไม่แน่ครับเออ
เออ